สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบปะพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนเป็นช่องที่หยิบยกเอาประเด็นกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางสังคม มาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยเช้าเช้าเวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะอ่ะเกาะติดสถานการณ์#4กละค่ะพี่น้องค่ะกรณีทนายทนายซอแววแตกทนายทนายเถ่าเถ่าเก่าใหม่ ค่าใช้จ่าย ทนายเท นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอามาสรุปรวมอย่างนั้นก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นข่าวที่ฮือฮามาทั้งอาทิตย์ละค่ะพี่น้องค่ะในส่วนของทนายทนาย ไม่ว่าจะเป็นทนายเถ่าๆที่มาดามหน่อยพูดถึงเก่าใหม่ แล้วก็จะมีการเทกันอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า นั่นแหละค่ะพี่น้องในกรณีทนายนี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ก็มีการพูดคุยกันในด้านโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมาย มาดามหน่อยไม่ได้คุยหลายวันก็เลยเอามาสรุปในวันเดียว แต่ก่อนอื่นก็ฝากไปถึงทนายเถ่าๆที่เล่าไปด้วยเบ้าไปน้ำหัวเราะไปพร้อมอะไรอย่างไร แล้วก็มีการมาเหมือนกับว่าให้ข้อมูลประชาชนในทางที่หม่อมแม่เองมาดามหน่อยเองมองว่าเป็นการที่ให้ข้อมูลที่ผิดๆนะคะ มันไม่น่าจะใช้คำว่าทนายนำหน้าเลยนะจ๊ะทนายเถ่าๆเบ้าน้ำหัวไปพร้อมนั่นแหละค่ะนะคะ ฉะนั้นก็คือทนายเถ่าผู้นี้ไปคิดใหม่นะคะ เออเจ้ามาเถ่าปานนี้แล้วใช้คำว่าทนายมากี่ปีแล้วอะนะคะ อันนี้ในฐานะที่ขั้นแขวส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อกับการที่เจ้าเป็นคำว่าทนายนำหน้าแล้วเจ้าเขาเรียกอะไรอะเป็นทนายมาดนปันไดแล้วก็มีคนใส่บริการได้ว่าควมอยู่บนบัลลังก์อยู่ศาลนำเขาจักหน่อยในบ่พอใหญ่นะคะ เพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะเกี่ยวเนื่องกับสี่กอนี่แหละ มาดามหน่อยก็มีการตามชมตามฟังอยู่เยอะแยะก่อนหน้านั้นก็เยอะแยะมากมาย แต่มีการอธิบายมันบ่เข้าหูมันบ่ถูกต้องนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเอาง่ายๆก่อนหน้านั้นก็ตั้งแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่ ๆ ที่เพื่อนเข้ามาใหม่ ๆ เพื่อนไปอธิบายคำว่าอะไรนะ คดีอาญามาตรา 326 นั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็ไปอธิบายบอกว่าอะไรประมาณนั้นแหละประมาณอธิบายกับบทถือกันนะคะพี่น้องคะนี่คำว่าทนายถ้าคนอื่นเราก็จะไม่พูดถึงหรอกค่ะพี่น้องคะแต่นี่ใช้คำว่าทนายที่เป็นอาชีพโดยตรง แล้วก็แค่อาญากฎหมายอาญามาตรา 326 ก็ยังพูดบ่ถือว่าบ่ถือนะคะพี่น้องคะนั่นแหละหมอแม่ก็เลยดูตั้งแต่ต้นแล้วก็โอ้โหเห็นแล้วก็เออเถ่าแล้วเถ่าเลยตัวพ่อใหญ่นี่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็มาระยะหลังยิ่งในช่วงหลังนี่ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีที่มีการพูดคุยกันค่าวิชาชีพทนาย100,000เพื่อนก็ไปอธิบายต่อว่าคำว่า100,000นี่ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ เรื่องเขียน อุทธรณ์ หรือไม่ก็ไปอธิบายถึงนู่น ฎีกงฎีกา หรือไม่ก็อธิบายถึงนู่น ถ้าคุณไม่เอาฎีกา คุณก็เอาแค่อุทธรณ์นู่นนี่นั่นไปออกที่อธิบายอย่างนั้น ทั้งที่ตัวเองอาจจะยังไม่ได้อ่านข้อมูลในที่เหมือนกับ ทนายสมเกียรติเอาออกมาเล่าให้ฟังที่บอกว่า เขาเอาเรื่องเอาราวเอาง่ายๆเขาเอาเรื่องเอาราวเฉพาะจำเลยที่หนึ่งประมาณนั้นนะก็มาตีโพยตีพายเข้าข้างแบบหูดับตับไหม้อันนี้เป็นการที่ช่วยให้จำเลยลงเหวไงพี่น้องค่ะถ้าคนที่ฟังจริงๆนี่ก็โอ้โห หูดับตับไหม้ คำว่าทนายมันต้องมีมือโปรกว่านั้นยิ่งทนายเฒ่าขนาดนี้แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ช่ำชองในการว่าความอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะก็เลยอยากถามไปแบบโง่ๆว่ากับการที่ใช้คำว่าทนายเป็นทนายมาจนเฒ่าเนี่ย เจ้าได้ว่าความขึ้นนั่งบัลลังก์นำเขาจักเทียบอล่ะพ่อใหญ่นั่นแหละค่ะอันนี้ฝากไปในส่วนของทนายเฒ่าๆนะคะพี่น้องคะเบานำหัวเราะไปพร้อมนั่นแหละพ่อใหญ่โอ้โหเจ้าตัดออกคำว่าทนายออกซะถ้าจะพูดตามจริงถ้าเจ้าอยากจับคำพูดวิพากษ์วิจารณ์ในคดีของ4กโดยเฉพาะคดีหลักหรือคดีอื่นๆอะไรก็ตามที่แกมาพูดมาอธิบายเนี่ยอย่าเอาคำว่าทนายไปมันเสียเขาค่ะพี่น้องคะอย่าเอาคำว่าทนายไปนำหน้าเจ้าเถาะพ่อใหญ่อุตรดิตถ์นะคะพี่น้องค่ะนะคะคราวนี้ค่ะพี่น้องมันเป็นเรื่องราวที่ จะไม่พูดก็ไม่ได้ในส่วนของเงินแสนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะในการที่ยื่นอุทธรณ์บอกว่าค่ามีการโทรกันแล้วก็มีการเปิดเผยออกมา กลุ่มยูทูบเบอร์ข้างกายถวายหัวก็หูดับตับไหม้เย้ยวเย้ยวเย้ยวปลาซิวปลาสร้อยใส่เหมือนทนายสมเกียรติว่านั่นแหละค่ะ บางครั้งการที่คุณจะออกมาตีโพยตีพายหรือให้ท่าให้ทางอะไรอย่างไรถ้าคุณไม่รู้กฎหมายหรือถ้าคุณไม่รู้จริงคุณก็อย่าเพิ่งออกมาตีโพยตีพายเพราะว่ามันเป็นการกระแส feedback กลับไปหาพวกคุณแล้วมันทำให้ คนเขาก็ส่องเห็นล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าเอ๊ะออกมาพูดแบบนี้ไม่มีข้อมูลนู่นนี่แต่อยากดังอยากช่วยอยากนู่นอยากนี่มีหลายบักเหมือนกันนั่นแหละค่ะที่ จริงๆแล้วมาดามหน่อยไม่ได้บอกว่าอยู่ฝ่ายใครแต่การที่กระทำมันไม่ถูกก็จำเป็นต้องพูดว่าคือมันไม่ถูกไอ้ยูทูบเบอร์ข้างกายถวายหัวมีหลายบักออกมาตีโพยตีพายนู่นนี่นั่นไม่ดูข้อกฎหมายไม่ดูการที่เขาเขียนบรรยายในเอกสารนั้นๆก่อนที่คุณจะออกมาตีโพยตีพายออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ว่ามีการสร้างภาพว่ามีการใส่ร้ายป้ายสีหักลงหักหลังอะไรอย่างไรก็ไม่ดูเหรอไม่เห็นเหรออันนี้คือผิดหรอค่ะพี่น้องคะอันนี้คนที่เราติดตามในโซเชียลมีเดียเราก็เห็นก็อยากเอามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะคราวนี้ทนายเก่าทนายใหม่อะไรอย่างไรมันก็มีข่าวมาว่าหลังบ้านทนายก็มีการออกมาบ่นบ้างแล้วในกรณีที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองไม่ว่าจะเป็นค่าตัวยังติดค้างกันอยู่ไม่ว่าค่าจ้างทนายเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายในการมาแต่ละครั้งเท่าไหร่ก็ออกมาตีแผ่กันเยอะแยะมากมาย กับว่า 4-5 ล้านก็มันไม่น่าจะใช่ เพราะว่ามีการตกลงกันเดินทางแต่ละครั้งก็เอาสักประมาณครั้งละ 50,000 แต่ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายในการอยู่การกิน เอาครั้งละ 50,000 แต่มีการจำเลยต้องมีการ support ในการที่อยู่ที่กินนู่นนี่นั่น แต่ค่าเดินทางอย่างเดียวนี่เอาครั้งละ 50,000 แต่ก็มีการติดค่าใช้จ่ายกันอยู่ไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ครบหรืออะไรอย่างไรก็อาจจะเป็นปัญหาซึ่งกันและกันได้ระหว่างจำเลยกับทนายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เป็นข่าวที่เราน่าติดตามอยู่เหมือนกันอาจจะมีการเททนายขึ้นรอบ3ไม่ว่าจะเป็นจำเลยเทหรือทนายเทเราก็ไม่รู้แต่เมื่อเช้าได้อ่านข่าวได้ติดตามก็เห็นบอกว่าทางทนายก็มีการเรียกประชุมด่วนในกลุ่มของทนายเองเรียกประชุมอาจจะประชุมการปรับแผนงานหรือประชุมในการที่เทมันสบอประมาณนั้นหรือเปล่านะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือเราก็ติดตามข่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ น่าจะเข้มข้นนะคะพี่น้องคะว่ากับการที่เพราะว่าทนายก็มีการอย่างที่เขาบอกว่าชายสามโบสถ์แต่ถ้าจำเลยคนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างมิสเตอร์นี่ก็คงจะเป็นทนายสามคณะหรือเปล่านะคะพี่น้องคะเพราะว่าคณะนั้นก็ไม่ผ่านคณะนี้ก็ไม่ผ่านคณะนั้นก็ไม่ผ่านไม่ว่าจะเป็นทนายเทเองหรือจำเลยเททนายก็เป็นเพราะว่าสรุปคร่าวๆก็เป็นเพราะว่าการกระทำของจำเลยมันก็ต้องมองตรงนั้นอันนี้ก็คือเราเห็นตามเรื่องราวจริงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆมันก็ไม่น่าจะไปโทษเรื่องทนายอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาแต่คือการที่เรามาอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วการกระทำของจำเลยมันก็ทำให้เกิดอาการแบบนี้ขึ้นซึ่งเรามองโดยรวมโดยสรุปแล้วก็คือเกิดจากตัวจำเลยเองมีปัญหานู่นนี่นั่นหรือเปล่าแล้วก็นี่ก็เหมือนกันเห็นบอกว่าทนายมีการเรียกประชุมด่วนนี่ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอะไรอย่างไรแล้วจะมีการเทกันเกิดขึ้นไหมทนายฝั่งนู้นเพราะว่าเหตุการณ์ที่เงินแสนด้วยนี่แหละค่ะพี่น้องขาบอกว่าทางจำเลยมีการโทรไปหามานาบอกว่าโอเคคนละแสนพอสุดท้ายก็คนนั้นก็มาแถนู่นนี่ไม่ได้พูดนู่นนี่นั่นแต่ถ้ามาดามาแต่ถ้าน้อง มานาไม่มีคลิปที่อัดเสียงไว้ก็เอาไม่รอดเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องคะนี่ยังดีคือเขามีเอกสารหลักฐานมีการอัดคลิปไว้แล้วก็มันก็จะได้ ฟังแล้วก็ปานนั้นก็ยังมาตีโพยตีพายมีการแถไปในฝั่งของจำเลยนี่คือพวกนี้แหละคือพวกที่ยุยงส่งเสริมให้จำเลยทำผิดมากขึ้นพาเขาลงเหวมากขึ้นเท่าที่เราเห็นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะลำพังจำเลยเองเขาก็ทำตัวในบางเรื่องบางราวก็ทำตัวไม่ถูกอยู่แล้วแต่มันก็มีคนที่รอบข้าง รวมถึงทนายเถ่าๆนั่นน่ะพาเขาลงเหวเพิ่มไปแทนที่จะติจะเตือนจะบอกจะให้กำลังใจเขาพาเขามาในทางที่มันถูกต้องพยายามที่เบี่ยงมาทางที่มันน่าจะเป็นทางนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ไม่ทำก็ไปสรรเสริญเยินยอห่อหมกก็ไปตีโพยตีพายหรือเข้าข้างไป ชี้โพรงให้กระรอกในทางที่มันไม่ถูก ทำให้จำเลยลงเหวขึ้นกว่าเดิมมากกว่าเดิม อย่างที่ว่าผิดมากกว่าเดิม อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากยูทูบเบอร์ข้างกาย ไอ้พวกที่แถไถไปทั้งหลาย พวกหิวแสงในด้านที่อวยไม่เข้าตาม้าตาเรือด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทนายเถ่าๆ เนี่ยก็เหมือนกันล่ะค่ะ ใช้คำว่าทนาย คือทนายเนี่ยมันต้องให้คำปรึกษา คุณจะไม่ใช่บอกว่าจะไปเข้าข้างเพื่อที่จะเอายอดวงยอดวิว เอาไปเป็นสื่อ คุณต้องมีจิตสำนึก มีจรรยาบรรณ มีมารยาทในการที่เป็นคำว่าทนายนำหน้า เฒ่าปานนี้แล้วก็เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะพ่อใหญ่ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือมาดามหน่อยก็ถือว่าเป็นห่วงอยู่นะ ไปห่วงในกรณีจำเลยบางสิ่งบางอย่างการกระทำของจำเลยเอง ก็ผิดอยู่ดีล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ทำแล้วไม่ถูก อันนี้ก็ถือว่าเป็นห่วง แต่คนรอบข้างควรที่จะติจะเตือนจะดึงเขาขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้มันไปมากกว่านั้นนู่นนี่ เอาไม่เข้าข้างไปชี้ไปส่องไปทางในทางที่ผิดเพิ่มมากขึ้น ทำให้เขาเหิมเกริมมากขึ้น มันก็เป็นได้ไงครับพี่น้องค่ะ อย่างที่บอกโซเชียลมีเดียอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้ว บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่น่าจะให้เกิด คนที่รอบข้างควรที่จะช่วยเขาก็กลับไม่ช่วย ก็กลับพาเขาลงเหวมากกว่าไปอีก อันนี้ก็อยากฝากไว้อะนะคะพี่น้องคะ สรุปโดยรวมก็รอดูว่าจะมีการคำว่าทนายใหม่ทนายเก่านี่จะเทอีกรอบไหม ไม่ว่าใครจะเทใครจำเลยเท ทนายเทเราก็ไม่รู้ก็รอดู เรื่องเงินเรื่องทองมันก็ไม่เข้าใครออกใครอย่างที่ว่ายิ่งช่วงนี้ เท่าที่เราติดตามจำเลยก็เป็นบุคคลที่มีผู้คนช่วยเหลืออาจจะน้อยลงแล้ว หรืออะไรอย่างไรอาจจะมีการดิ้นเพื่อที่จะให้ได้เงินมาทองมา มันก็เลยเป็นการที่ทำผิดหนผิดทางไป มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาตามมาไงคะ ฉะนั้นก็คืออันนี้ก็คืออยากให้ระวัง อยากฝากไว้ ยังเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน แต่กับการที่คุณทำในบางสิ่งคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณทำผิด ไม่แถไถเงียบไปน่าจะดีกว่า กับการมาแถไถมาขู่นู่นขู่นี่ ชาวบ้านเพิ่มมากขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณอย่าลืมว่าคุณติดอยู่ในคดีหลายอย่างอยู่ นี่ก็คือสิ่งที่ควรที่ปฏิบัติให้ทางนี้คนที่รอบกาย เขาก็ควรที่จะแนะนำเขาในทางที่ดีนะคะ โดยเฉพาะไอ้ทนายเถ่าๆ โอ้ เห็นแล้วคันแข้วนะคะ ไปตัดคำว่าทนายออกซะเจ้าพ่อใหญ่อุตรดิตถ์นะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ